6 free spin เพื่อน โอ้โห ขอแพงๆ เคด้วยจัดไป 432 ครับท่านผู้ชม เอายังไหลครับผมมาอีก 504 บาทครับผม โอเค สวยๆไปเลยนะฮะ 1,476 นะท่านผู้ชม เงินรางวัลก้อนโตไปครับผม มาอีก5 free spin ครับ โอเค โอเคผมก็กลับสวัสดีท่านเลยนะผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคน อ่ะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ตัวเกมสาวถ้ำของค่าย PG เหมือนเดิมนะฮะวันนี้นะครับผมก็มีทุนที่ 4,142 บาทเลยนะครับมาดูกันว่าวันนี้นะผมจะทำกำไรได้กี่บาทนะทุกคนแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยละกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ในทุนเยอะๆนี้มันจะเป็นยังไงนะทุกคนขอปรับ bet ก่อนแล้วกันนะครับ เอาสัก bet เท่าไหร่วะ40 ซื้อ ยังไม่คุ้มเดี๋ยวผมขอปั่นก่อนแล้วกันค่อยซื้อนะทุกคนโอ้โหเปิดมาสวยเลย120แล้วท่านผู้ชม มายาวๆไหวเชียววันนี้ โอ้โหเสียงลายเด้งหาเชียวสวย มาโอเคทุกคน ยังไงเพื่อนเจมา72 บาทครับผม เอาหน้าทองมาอีก270โอ้โหทุกคนสวยๆโอ้โหไม่240 บาทครับผม ลิ้นพันกันกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะบอกว่าช่วงนี้ก็ติดสาวถ้ำนะทุกคนอุ๊ยยังไงวันหมด ทุกคน scatter อีกตัวไม่ลงมานะฮะ ไปเรื่อยๆครับผม ทุนเยอะนะวันนี้ไม่ได้ก็เกินไปนะทุกคน มาดิ ไม่ต่อวะ 7K เงียบเลยวะทุกคนวายมาจังหวะนี้ ล่อไปครึ่งจอทุกคน180ครับผม โอ้โห มาดิ เอาหน่อยดีวะเพื่อน เหลือ 4,000 แล้วทุกคน แข็งอยู่นะ โอเคดอกนี้ต่อหรือเปล่าเพื่อนเงียบกริบ เคด้วยจัดไป24 บาทครับผมไม่ต่อนะฮะถ้าวายอยู่แถว2มาน่าจะไหลอยู่นะครับผม มา โอ้โหแสบตา เหลือ 3,000 เข้าไปแล้วทุกคน อ่ะก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะฮะก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะผมเดี๋ยวจะปักหมุดทิ้งไว้แล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ซื้อ free spin ไปที่ 3,000 บาทนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าไม่ได้ก็เหลือ 400 สุดท้ายแล้วนะทุกคนต้องมาลุ้นกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะกำไรนะ มาอุ๊ยดอกนี้ 1,440 ครับท่านผู้ชมเอาไหลต่อมาดิ คูณ 10 ยังไง เงินรางวัลก้อนโตไปครับผม 1,518 บาทครับท่านผู้ชมมา กำลังตามทุนทันแล้วทุกคนอีกนิดเดียวนะฮะ 6 free spin เพื่อนโอ้โหขอแพงๆเคด้วยจัดไป432ครับท่านผู้ชมเอายังไหลครับผมมาอีก504 บาทครับผม โอเค สวยๆไปเลยนะฮะ 1,476 นะท่านผู้ชมเงินรางวัลก้อนโตไปครับผม มาอีก5 free spin ครับ โอเครอบนี้ได้มา624 บาทนะครับก็จบไปสวยๆเอ้าดอกนี้มี700ทุกคนเอาไหลอีกครับผม คูณ22ไปโอเคจบไปที่762ครับผม บวกมาแล้วตอนนี้ 4,380 นะฮะ กำไรกำลังมาเลยครับผม200กว่าบาทนะเพื่อนๆผมน่าจะได้ซื้ออีกรอบหรือเปล่ามาดูกันอุ้ย ทุกคน 4,752 ครับผมน่าจะไม่ได้ซื้อแล้วนะครับผมกำไรไป 4,000 ครับผมสวยๆโอ้โห โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมได้มาทั้งหมด 9,132 บาทเลยนะครับผม ก็ถือว่าสวยไปเลยกำไรเท่าตัวนะครับวันนี้โอเคขอปรับเบรกก่อนแล้วกัน ซื้อใน500ดีไหมวะทุกคน อ่ะโอเคซื้ออีกสัก500แล้วกันนะครับผม ถ้าผมจบคลิปเร็วมันก็คลิปมันสั้นไปนะทุกคน มา ไม่เป็นไรเราใช้กำไรซื้อ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ อย่าลืมนะท่านผู้ชมใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม มา จบฟรีเกมนี้ผมน่าจะพอเลยนะทุกคน ได้กำไรแล้วไม่เล่นต่อนะฮะ ขออนุญาตไปถอนก่อนแล้วกันนะ ได้กำไรแล้วผมไม่อยากเล่นต่อเท่าไหร่นะฮะ มา 5 free spin สุดท้ายเพิ่งบอกมาแค่42 บาทนะทุกคน ยังไงต่อหรือเปล่าเพื่อนสวยมาอีก40ครับผม โอเค เชี่ยซื้อไป500บวกมา130เหลืออีก3 free spin มันใช่ไหมเนี่ยทุกคน มาสุดท้ายแล้วเพื่อนสุดท้ายและท้ายสุดครับผม โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับซื้อไป500ได้มา130นะไม่เป็นไรเรายังได้กำไรมา 4,000 กว่าบาทนะวันนี้โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นดูนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะปักหมุดทิ้งไว้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ